คนส่วนมากมักจะสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าผลของกรรม เมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงใด ธรรมะของหลวงปู่ดูวัดสแก สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงครับ ช่วงนี้ผมก็มีโอกาส ได้นำมีด ที่เก่า ธรรมชาติดูง่ายมากๆนะครับ มารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสเช่นเดิมทุกๆวันนะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ เพื่อ สืบทอดเป็นตำนาน ที่นานแสนนานต่อไปนะครับ เอาละครับวันนี้ ก็ถือว่า ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับวันเวลาก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เขาบอกว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ผ่านผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับคืนมาได้นะครับ เพราะว่า ชีวิตเราก็เช่นกันนะครับ เราก็จะทำอะไรก็ต้องต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับชีวิตเราจึงจะ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ ส่วนมากผมก็จะเกริ่นมาด้วยธรรมะของครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อมาย้ำมาเตือน กับพี่น้องทุกท่านนะครับนำมาแชร์ให้ พี่น้องทุกท่านได้ สำนึกในบุญคุณของครูบาอาจารย์ นะครับเอาละวันนี้เดี๋ยวเราก็มาชม มีดเทพสตาที่ถือว่าคลาสสิกอีกเล่มหนึ่งนะครับ อของ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็เป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับ เฉพาะ ใบนะครับก็เจ็ดนิ้ว รวมด้ามและฝัก สิบสองนิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ขนาดพกพาที่มีความสวยงาม นะครับ ถ้าเราจะนำ ไปไหนมาไหนนะครับพกติดตัวก็ ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นมีดขนาดพกพาเช่นกัน เก็บไว้ในรถนะครับที่ บังแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเพราะว่า วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าชิ้นไหน นะครับเมื่อเรานำติดตัว ทำจิตใจให้สบายนะครับบารมีของ ครูบาอาจารย์ก็จะมา คุ้มครองเรานะครับ จะทำให้เราประสบแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาชมความสวยความงามความคลาสสิกกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ ท่านได้ชมฝักก่อนนะครับเนี่ย นะครับก็เป็น น่าจะเป็นไม้พยุงนะครับเพราะว่าผิวดำแห้ง เงามันวาวนะครับสวยงามมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวเน้นซูมให้ ท่านได้สัมผัสด้วยสายตาของท่านเองชัดๆเลยนะครับนี่จะได้พิจารณานะครับ แม้รัดก็สวยนะครับเป็นแม้เจ็ดเก้า นะครับก็เป็นแม้ทาง ช่างพยุหคีรีนะครับก็ถือว่าเป็นต้นตำรับที่ สร้างแหม นะครับให้กับช่าง ตีมีดแถวพยุหคีรีนะครับนี่สวยงามมากๆเลย ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ ก็ถือว่าบารมีของหลวงพ่อนะครับที่สุดของที่สุดแล้ว นะครับเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นส่วนของฝักนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางฝักไว้เดี๋ยวจะให้พี่น้อง ได้ชมส่วนของใบมีดกันเลยนะครับนี่ นะครับ ด้าม พี่น้องจะเห็นชัดเจนนะครับอีกด้านหนึ่ง มีร่องรอยของการผุตามกาลเวลานะครับคือด้านนี้ นะครับ เพราะว่าการเก็บมีด คนโบราณนะครับ บ้านก็จะสังกะสีก็จะเจอกับความร้อนนะครับด้านนี้น่าจะเจอความร้อนมากกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยด้านนี้ ส่วน ด้านนี้ก็จะ สภาพ ยังคงเดิมๆนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่แหละก็ถือว่าเป็น มีดโบราณที่เก่าเก็บมากๆนะครับ ก็ถือว่าสภาพถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ สวยงาม ถูกต้องตามตำรับตำรานะครับ เนี่ยอีกด้านนี้ก็เป็นนาคสมพงษ์นะครับ ตรงโคนมีดก็เป็นยัน ยันตรีนะครับที่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับนาคสมพงษ์ก็ ถือว่าศิลปะการตีฝีมือของช่างก็สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นช่างสอนนะครับ ก็เป็นช่างคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมมาอย่างยาวนานเช่นกัน นะครับ เพราะว่าช่างสอนนี้ท่านก็อายุยืนมากนะครับหลังจากหลวงพ่อท่านได้ละสังขารไปแล้ว ช่างสอนก็มีโอกาสตีมีดให้กับ ครูบาอาจารย์ท่านอื่นอีก ยาวนานนะครับ นี่เราก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ชมได้สัมผัสกับความคลาสสิก ความสวยงามประณีตนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องให้พี่น้องได้สัมผัสได้เห็นกันชัดๆนะครับ ก็ถือว่ามีเสน่ห์นะครับ ดูง่ายแท้ตาเปล่า นะครับผมก็จะเน้นซูมให้พี่น้องได้สัมผัสด้วยพิจารณาด้วยสายตาท่านเองจะชัดกันเลยนะครับเนี่ย เหล็กก็เป็นเหล็กโบราณนะครับ นี่ใบเหล็กก็จะดีมากๆนะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาติ นะครับเพราะว่าโลหะโบราณนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนี่ย นะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับนะครับ บางวันก็ต้องการ จะชมมีด ของหลวงพ่อลุ่งบ้างหลวงพ่อกันบ้างหลวงพ่อกวยบ้างนะครับแต่หลักๆแล้วมีดหลวงพ่อเดิมผมก็ได้มาเยอะนะครับเพราะว่า จะเน้นเก็บนะครับต้องเรียนกับพี่น้องเพราะว่ามีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็ถือว่าเป็น มีดเทพสตาร์เบอร์หนึ่งนะครับที่นักสะสมวัตถุมงคลนิยม สะสมกันนะครับ นะครับ ตามที่พี่น้องทุกท่านได้สัมผัสละครับนี่ในแต่ละคลิปวิดีโอที่ผมได้มีโอกาสนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นมีดที่ ธรรมชาติมาเต็มนะครับ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาก็ดีมากๆนะครับ นี่ ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกันต่อเนื่องนะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับ เหมือนผมเรียนกับพี่น้องทุกท่านว่าที่สุดของที่สุดนะครับ ก็เหมือน แบ็กกราวด์พื้นผ้านะครับที่ใช้รองมีด ผมก็จะนำ ผ้ายันฝ่าเท้าของหลวงพ่อนะครับ แบบสกรีน มา ทำเป็น background นะครับ เพราะว่า มันมีความเข้มขลังนะครับ เมื่อเราสัมผัสแล้ว ทำให้เราว่าต้องเดินตามรอยนะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ นะครับ ก็เหมือนถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้ง ในสมัยยุคสงครามโลกนะครับ ยุคที่ถือว่าบั้นปลาย ชีวิตของหลวงพ่อแล้วนะครับ ประมาณพศสองสี่แปดสาม แปดสี่ นะครับ เขาเรียกว่าสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็ทำให้มีพี่น้อง หลายชนเชื้อชาตินะครับ ก็อพยพไปพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นนะครับ เพราะว่าจังหวัดนครสวรรค์ก็ ถือว่า เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำที่มีความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ก็ในยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ ก็เหมือนที่บอกก็ขาดกำลังใจเยอะนะครับ ก็ได้บารมีของหลวงพ่อนะครับ ที่เป็นหลักให้พี่น้องประชาชน ได้พึ่งพาอาศัยใบบุญของท่านนะครับ จน ทุกท่านทุกนามก็ขนานนามให้กับหลวงพ่อเดิมว่าท่านคือเทพเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควหรือว่า เทพเจ้าแห่งปากน้ำโพนะครับ เอาละครับพี่น้องก็ในแต่ละวันนะครับ หรือว่าคลิปคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็จะขอรบกวนเวลา พี่น้องทุกท่านประมาณสิบนาทีนะครับ ไม่เกินนี้ นะครับ เพราะว่าบางทีทำยาวเกินไป บางท่านก็ไม่มีเวลาหรือว่า ไม่มีโอกาสมาดูนะครับ ผมก็จึงกระชับเวลาให้เร็วมากขึ้นนะครับ ตาม ภาวะ ตามกาลเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องทุกท่านแฟนคลับทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็ไม่มีสิ่งอื่นใดใดนะครับนอกจาก มอบความรัก ความศรัทธาซึ่งกันและกันนะครับคนเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ มีอะไรความจริงใจนี่ก็ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ซื่อสัตย์ตรงประเด็นตรงไปตรงมานะครับ ท่านใดที่ต้องการจะสนทนาโดยตรงก็รบกวนโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละวันนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกก็สมควรแก่เวลานะครับการรีวิวในวันนี้ ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาพี่น้องทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ